นี้หน่อยค่ะ
ไม่ได้ยินครับอะไรนะ
อ่าพูดถึงการมาร่วมงานดีๆอ่า
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ วันนี้ก็เป็นงานการกุศลเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดี
เหมือนเราได้ทำบุญ
ใช่แล้วรู้สึกดีใจมากที่คนมาเยอะมาก
ใช่ ครับ
ไม่คิดว่าคนจะมากันเยอะขนาดนี้ครับแต่แต่ว่าโดยรวมก็สนุกครับผมก็ได้มาทำกับข้าวได้มาเจอทุกคนได้มาประมูลดูดีดันก็สนุกมากๆเลยครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้เจอแฟนคลับมาในรอบกี่เดือนยังไงนะคะ
ก็ครั้งสุดท้ายที่เจอก็น่าจะเมื่อสองเดือนที่แล้วเนาะที่เรามีงานอีเวนต์กันใช่ครับใช่
อ่าใช่ใช่ก็ ผ่านมาสองเดือนแล้วก็พอเห็นว่าเฮ้ยทุกคนยังเยอะเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ทุกคนยังมาหาเราเหมือนเดิมขนาดนี้เราก็เฮ้ยดีใจ
รู้สึกดีใจครับ
ครับ
เป็นการทำอาหารโชว์ออก สื่อครั้งแรกเลยไหมลูก
ก็คือถ้าเป็นรายการสดก็ครั้งแรกครับผม
ใช่
เป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากครับบอกว่า
ตื่นเต้นคือก่อนขึ้นผมบอกแล้วผมตื่นเต้นมากแล้วคิดว่าเออเราจะทำอาหารรอดไหมใช่
ซึ่งก็ มีติดขัดเยอะอยู่ <laughs> แอบมีติดขัดเยอะอยู่ครับผม
เป็นไงคะกับเมนูสปาเกตตี้เบคอนใส่เกลือมหาสมุทรลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ <laughs> ใช่บางทีใส่เยอะไปนิด
แต่เยอะไปนิดนึง
โอเคไม่เป็นไร
แต่จริงจริงๆแล้ว
ใส่ ครับใส่เยอะไปนิดนึง
แต่จริงๆแล้วมันกินได้นะครับคือพวกเราสองคนเป็นคนชอบแบบว่าความเค็มหน่อยๆใช่ครับ
ชอบรสเค็ม
ใช่ ก็หรอกพอดีเอ่อ ก็บอกว่าปกติเวลาทำกับข้าวก็ชิมไปเรื่อยๆครับพอดีก็มือหนักนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
โดยปกติแล้วภูวินทำอาหารเก่งอยู่แล้วนี่เนาะ
ใช่ครับน้องเขา
ทำเรียกว่าพอทำได้ดีกว่าครับ
เมเมเมนูเด็ดของเราอะค่ะเมนูเด็ดที่ทำเป็นประจำ
<laughs> เมนูที่ทำประจำก็ ก็ก็น่าจะเป็นข้าวพวกข้าวหมูทอดนี่แหละครับเราทำทำอะไรง่ายๆเนี่ยแหละครับผมไม่ได้คือปกติไม่ได้ทำอะไรแบบซับซ้อนเยอะไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็น เป็นแบบ full course หรือ full meal อะไรขนาดนั้นนะครับก็คือทำทำกินเองที่บ้านแหละครับ
พี่ปอล่ะคะพี่ปอเมนูเด็ด
คือผมว่าไม่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งครับใช่คือถ้าเกิดเราชอบทำอ่ะเราก็จะทำง่ายๆแบบว่าตื่นเช้ามาก็ทำข้าวไข่เจียวกันอะไรอย่างนี้กินใช่แต่ว่าก็อยากได้ฝึกทำอาหารก็เนี่ยครับได้ลองแล้ว
<laughs>
ใช่
เอ้ย skill การทำอาหารของพี่เขาเป็นไงบ้าง
ไอ้นะฮะ
skill การทำอาหารพี่ปอนเป็นไงบ้าง
skill การทำอาหาร ค่ะ
ตอบดีๆนะ
ได้ไม่แหม
ก็ก็ดู ก็ดูดีอยู่ใช่ไหม
ไม่ ได้ครับพี่เขาทำได้แค่แบบผมรู้สึกว่าถ้าเขาทำบ่อยอีกนิดนึงอ่ะ ไอ้ฟิปที่เขาอยากทำน่ะมันก็ทำได้ อืม
แต่ก่อนจะทำสำเร็จก็คือต้อง น่าจะล่วงเยอะ
ต้องทำเยอะๆต้องต้องทำเยอะ
ใช่
ต้องมีคนสอนเรื่อยๆแหละเนาะ
ๆอ่าใช่
อ่าอ่างั้นฝากถึงกิจกรรมดีๆของงานวันนี้ด้วยค่ะมีถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะ ฝากกิจกรรมดีๆของวันนี้ของงานนี้หน่อยมีถึงวันพรุ่งนี้
ครับผมก็เดี๋ยวขอฝากเอ่อมาร่วมประมูลกันด้วยนะครับผมงานยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีชั้นสี่นะครับ
ครับผม ครับ ใช่แล้วไงก็เข้ามาร่วมประมูลกันเยอะนะครับถือว่าช่วยกันทำบุญครับ
ครับ
อ่ะนอกจากนี้แล้วเนาะ เรื่องซีรีส์ของเราสองคนขออัปเดตกันหน่อยค่ะถึงไหนแล้วบ้างคะ
ก็ช่วงนี้ก็จะมีถ่ายเรื่อง
จริงแล้วพี่เขาถ่ายเรื่องเอ่อ Midnight
อ่า Midnight Laundry ครับใช่ครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ผมถ่ายเรื่อง The Wild Effect อยู่
ใช่ครับส่วนเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานครับซีรีส์คู่กันครับ
ใช่ครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันเร็วๆนี้เราจะเปิดกล้องแล้วนะครับแล้วก็ให้อยากให้ทุกคนรอติดตามดูกันนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกขอขอของทีละคนนะของพี่ปอนซีรีส์ของตัวเองถ่ายทำถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้างคะ
อ๋อซีรีส์ของผมเริ่มเปิดกล้องครับเพิ่งเริ่มเปิดกล้องครับอ่าตัว Midnight Laundry เหมือนแบบว่าเราก็จะมีไปถ่ายบ้างครับใช่ครับใช่ มันเพิ่งเริ่มเปิดกล้องไปประมาณคิวสองคิวเองครับผม
ครับส่วนของผมก็ เปิดไปได้ครึ่งเรื่องแล้วครับผมก็ รับรองว่าสนุกฮาแล้วก็เป็นสไตล์ใหม่ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นใน
ไม่ค่อยเห็นใน
ทั้งตัวผมและ ในตัวจี
คนดู
เอ็ม เอ็ม Grammy ไอในตัว จี เอ็ม เอ็ม ที วี นักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทั้งหลายคนครับเพราะว่า เรื่องนี้มันค่อนข้างสดใหม่และด้วยคอนเซปต์และด้วยเนื้อเรื่องอะไรต่างต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่าคนดูดูแล้วจะแอบชอบนิดนึงแต่ผมรับรองว่าสนุกและฮาครับผม
อ่าอ่ะจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงคะเรื่องเดี่ยวของแต่ละคนก่อน
ครับ
อ่าเรื่องเดี่ยวของผมก็น่าจะช่วงสิ้นปีครับผมใช่
ครับผมส่วนของผมผมเอ่อยังไม่ยังไม่แน่ใจเรื่องกำหนดการครับแต่ว่าเอ่อถ้าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบอัปเดตให้ทุกคนดูครับ
ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นซีรีส์คู่ของเราสองคนนะคะตอนนี้
ซีรีส์คู่ของพวกเราก็ใกล้เปิดกล้องแล้วครับช่วงนี้ก็อยู่ในกระบวนการการทำบทอยู่ครับ
ใช่ครับผมก็มีการคุยกับทีมบ้างคุยกับเอ่อผู้กำกับบ้างว่าเอ้ย
ครับ
vision ของเราสองคนจะเป็นยังไงตัวเนื้อเรื่องเป็นไง
เป็นยังไงใช่แบบว่า ครับใช่ว่า direction ของเรื่องจะเป็นยังไงแบบว่าเราทำอะไรก็ได้บ้างเผื่อแบบว่าอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรได้โชว์
ใช่แล้วก็ได้แทรกเข้าไปนิดนึง
ศักยภาพอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ครับผม
เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะครั้งนี้มันจะดราม่าเนาะต่างจากเรื่องปลาบนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่าครับใช่ ครับก็โหเรื่องนี้ค่อนข้างแบบ
ใช่ครับ
พลิกมากๆเลยเพราะว่าปลาบนฟ้าก็จะเป็น comedy ค่อนข้างสุดอันนี้ก็จะเป็นดราม่าค่อนข้างสุดเลยครับก็
ครับ
ที่สำคัญแล้วคงต้องเป็น acting ครับผมต้องเรียนไว้เยอะๆเพราะว่าเรื่องนี้มันก็อย่างที่บอกดราม่ามันค่อนข้างหนักครับ
ครับ
แล้วผมก็ต้องแบบไปเรียนว่ายน้ำฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับด้วย
เพราะเรื่องนี้ได้เต็มๆเลย
ใช่ครับเพราะด้วยบทของพี่เขาเป็นเอ่อ
เป็นบอดี้การ์ด
เป็นบอดี้การ์ดบวกเอ่อบวกกับว่าเป็นคนที่เอ่ออยู่จังหวัดที่ติดทะเลด้วยดังนั้นต้องมี
ใช่ครับ ครับใช่
skill หลายอย่างที่เอ่อ
ครับ เป็น feel แบบชาวประมงอะไรเงี้ยต้องแบบว่ามีดำน้ำมีแบบว่าตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า skill ว่ายน้ำของเราก่อนหน้านั้น
โหตอนแรกผมว่ายน้ำไม่ไม่เป็นเลยครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงครับใช่
น้อย เออแล้วตอนนี้ เออจริงไหมคะจริงไหมคะ
ใครนะครับ
skill ว่ายน้ำพี่เขาดีขึ้นนิดนึงจริงหรือเปล่า
อันนี้พี่เขาไปเรียนผมยังไม่เห็นผล เดี๋ยวรอเปิดกล้องทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ
แล้วภูวินจะฟิตหุ่นเป็นเพื่อนพี่เขาไหม
ครับก็ทำอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็พยายามอยู่ครับตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเรื่องการกินเนี่ยแหละ
ก็ช่วยกันอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ครับก็ไปด้วยกันพยายามช่วยๆกันครับ
แล้วเรื่อง acting อะไรกังวลอะไรไหมลูก
โห
สำหรับเรื่องนี้
ผมมันจะค่อนข้างกังวลนิดนึงครับเพราะว่าคือเราก็อยากจะทำผลงานนี้ให้มันให้มันดีที่สุดอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบเรื่องแรกเราเพิ่งเริ่มเนาะและเรื่องสองมันเราพลิกบทบาทแล้วก็พลิกได้สมบูรณ์แบบ
ครับ เออและที่สำคัญผมรู้สึกว่า เออ Skill นะตอนนี้เนี่ย การที่จะไต่ตัวละคร ตัวหนึ่งเดียวให้ไปถึงจุดสุดได้เนี่ยเราต้องทำการบ้านอีกเยอะครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้เรื่องนี้ออกมาเป็นเรื่องที่
ครับ ใช่ ที่เป็นน่าจดจำใช่
ดี และเอ่อน่าจดจำด้วยทั้งเนื้อเรื่องและด้วยทั้งการแสดงครับผมก็เลยก็เลยกำลังฝึกฝนอยู่จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
ครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นแน่นอนครับ
ไปเช็ค feedback แฟนๆไหม
อะไรนะ
ยังไงเช็ค feedback แฟนหรือยังเขารอคอยอะไรยังไงกับเรื่อง
ครับผม เขาก็เห็นหลายๆคนก็เหมือนกับว่ากำลังเดานะว่าตอนจบจะเป็นยังไงว่าแบบเอ๊ะ
ใช่
เดาถึงตอนจบแล้วเหรอ
จะตะจะจะมีคนเดาว่าแบบว่าเอออยากให้เออตัวละครปาล์มกับเมียวจะรักกันได้ไหมเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าตอนจบอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยนะครับไม่ต้องเดานะครับเพราะว่า
มันก็น่าจะ
ยังเขียนอยู่ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่า ทุกคนน่าจะชอบครับ
ใช่ใช่จากที่จากที่เราได้อ่านมาแล้วนิดนึงก็เฮ้ยออกมา
ครับ ใช่ออกมาค่อนข้างแบบดูดีมากเลยเพราะว่าคือเรื่องเนี้ยมันก็อย่างที่บอกอะว่าปลาบนฟ้ามันจะตลกไปเลยเนาะเป็น
ดูดีมาก
feel แบบรักใสๆเรื่องนี้จะแบบแต่ว่าดราม่าแล้วก็เหมือนมีปมในแต่ละตอนแต่ละตอนไปเรื่อยๆใช่
ครับ ครับ
สำหรับเรื่องนี้จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไงฝากเลยค่ะ
ก็อ่ะใกล้
ครับ ครับขอฝากซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวด้วยนะครับอ่าก็
หนึ่งเดียวครับ ตอนนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใช่ก็จะน่าจะ on air ช่วงสิ้นปีเหมือนกันครับ
ครับผมครับผมก็รอด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับผม
ใช่ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ